สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft สอง กันอีกครั้งหนึ่งนะ และในวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Crimson Court แอล อี นะฮะ วันนี้เราอยู่กับคุณ Levy Rat นะครับผมเป็น Protoss สีแดงที่ฝั่งซ้ายล่างนะฮะ อยู่ในลีก Platinum นะครับผม อ่า แล้วก็คู่ต่อสู้ของเขานะครับ คุณอะไรอะไรวะเนี่ย Blaze Blaze เอ่อ ไอ อาร์ วี เออ I หรือ L Blaze เออ เดี๋ยวนะ โอเค ประมาณนี้แหละฮะ อ่านไม่ออกนะฮะ อ่านออกแค่ Blaze นะฮะ โอเค อ่า เป็น zerg สีน้ำเงินนะครับผม ที่ฝั่งขวาบนนะฮะ ของ map นะครับผม อ่า หลังจากที่ดูเกมประเภททีมอย่างดุเดือดมาแล้ว คราวนี้ก็กลับมาดูเกมประเภทเดี่ยวกันนะฮะ อ่า อันนี้ไม่ใช่เกมแข่งขันนะ เป็น replay ของผู้เล่นทั่วไปนะครับผม อืม เดี๋ยวจะมีคนสงสัยนะ อันนี้ขอชี้แจงไว้สักเล็กน้อยแล้วกันนะว่าทำไมเกมแข่งขันผมถึงไม่ค่อยเอามา cast นะฮะ เพราะว่าคือหนึ่งแหละ อ่า ตัว replay ที่ อ่า ผู้จัดการแข่งขันเขาปล่อยเนี่ย บางที replay มันจะไม่ครบนะฮะ สมมุติว่า อ่า แมตช์นี้เขาเล่นกัน best of three อย่างเงี้ย ก็คือเท่าไหร่นะ อ่า แข่งกันอย่างเต็มที่ก็สามเกมใช่ไหม บางทีเนี่ย มันเขาจะปล่อยออกมา replay แค่อันเดียว ประมาณเนี้ย คือ replay มันไม่ครบ ผมก็แบบไม่อยากจะทำให้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ไม่อยากเอามาแบบ อ่า เขาเรียกว่าคอนเทนต์ขาดๆหายๆประมาณนั้นแหละ อ่า อยากให้มันครบถ้วนนะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเขาปล่อยออกมา เวลาเขาปล่อย replay ออกมาเนี่ย มันมักจะเป็น patch ก่อนหน้าของเกมนะ ซึ่งถ้าเอามา cast เนี่ยมันจะมีปัญหานะครับ อ่า โดยเฉพาะปัญหาที่ นั่นแหละฮะ อ่า เกี่ยวกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตเมื่อกี้นะฮะ อืม เพราะว่าการที่ cast เกมของ patch ก่อนหน้าเนี่ย ตัวโปรแกรมมันต้องไปโหลดข้อมูลจาก patch ก่อนหน้ามาไง นี่แหละ มันจะทำให้แบบมีปัญหาได้นะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะทำนะ อืม ส่วนใครสะดวกทำนี่ผมก็ไม่ว่านะ ก็ยินดีด้วยนะครับ เออ แต่ว่าผมไม่พร้อมจริงๆนะ อ่า ต้อง ผมจำเป็นต้องอยู่ใน patch ปัจจุบันไปนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งตอนนี้นี่ฝั่งสีน้ำเงินก็ส่ง Zergling เข้ามารุมจัดการ Zealot บึ้มไปแล้วนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ แล้วในขณะเดียวกันก็ส่ง Overlord บินเข้ามาอย่างชิลด้วยนะ อื้อหือ แล้วฝั่งสีแดง โอ้โห เหลืออะไรครับเนี่ย ไม่น่าจะเหลืออะไรนะฮะ ต้องดึง probe เข้ามานะครับผม Zerg จริงๆเนี่ยเล่น Zergling rush ได้เลยก็ได้นะ แต่ว่าไงมันก็ได้แหละ ดูไหม เอ้ย ทุย ดูไปนะว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านะ ฝั่งสีแดงจะยอมแพ้ไหมก็ดูทรงน่าจะไม่แล้วนะ อืม มีตัวเก็บแร่ไว้คอยคุ้มกันบ้านอยู่นะฮะ Zergling ทั้งหมดก็ได้ตายลงไปแล้วนะ ณ จุดนี้นะครับ ตรงนี้ Overlord บินมาอีกตัวหนึ่ง ส่วนตัวนี้ก็อ้อมหลังแนวแร่นะฮะ โอ้โห คือจังหวะเมื่อกี้ถ้าหากว่าทำดีๆเนี่ย ถ้า ถ้าหากว่า snipe ไปที่ตัว pylon ได้นี่คือผมว่าจบเลยนะ ฝั่งสีแดงจะไม่สามารถสร้าง unit ขึ้นมากันได้เลยอ่ะ อืม ประมาณนั้นนะฮะ อืม แต่ว่าสุดท้ายแล้วสีแดงเขาก็กันบ้านไว้ได้นะฮะ ออกเป็น Adept ออกมาก่อนนะ จังหวะนี้แยกร่างมาณจุดนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงครับ อืม กะจะวิ่งตามแต่ไม่ได้นะ เฮ้ย จริงๆ Adept นี่เป็น unit ที่ควรส่งออกไป scout นะ อืม แต่ก็ยังไม่ส่งออกไปนะ ยืนรออยู่ณจุดนี้อยู่นะ โอเค ยังไงครับ ตอนนี้เปิดเป็น Stalker นะฮะ ในขณะที่ฝั่งสีน้ำเงิน base สองมาแล้วนะครับ มี Queen อยู่สองตัวนะ อ้อลืมบอกไปครับ ฝั่งสีน้ำเงินนี่อยู่ลีก เอ่อ Gold นะฮะ Gold Player ผู้เล่นระดับทองนะ อืม แต่ว่าสีแดงนี่เป็นแพลตินัมนะ ทองคำขาวนะ ตรงนี้ Stalker ยิง Overlord แตกไหม แตกเรียบร้อยครับผม โอ้โห จังหวะ ถ้า ถ้ามันไม่ ถ้ามันไม่บินออกจากเสาเนี่ย ผมว่ามันรอดอยู่นะ เออ นิดเดียวจริงๆนะฮะ อ่ะ แล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินไหลเข้ามาอีกทีนึงนะครับ เจอ โอ้โห เจอ wall เข้าไม่ได้แล้วนะครับเนี่ย จังหวะนี้ อันนี้อะไรเนี่ย Pylon โอเค อ๋อ ยืน อ๋อ ตรงนี้มันมีรู อ๋อ มีรูให้เดินผ่านได้อยู่ โอเค มุมมองเมื่อกี้นี่นึกว่ามันแบบมันตันสมบูรณ์แบบ อ่ะ แล้วตอนนี้ Warp Gate ยัง research ไม่เสร็จเลยนะครับ ฝั่งสีแดงเขาเล่นอะไรแวบๆ Robotics Facility นะฮะ อาวุธหนักเลยนะครับ ขึ้น tech อาวุธหนักอย่างไวเลยนะ จังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ก็ลง base สามอยู่นะครับ แล้วก็ อื้อหือ เมื่อกี้เสียงมอไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านนะฮะ ถ้ามันเข้าไมค์ก็ขออภัยด้วยนะครับผม อ่ะ ตรงนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีน้ำเงิน โอ้โห ลงแก๊สเพิ่มเติมนะฮะ ก็ไม่ได้น่าตื่นเต้นขนาดนั้นหรอกจริงๆแล้ว <laughs> ลงแก๊สเยอะขนาดนั้นไงกำลังจะพูดเลยว่าจะเล่น Roach นะฮะ จำเป็นต้องเก็บแก๊สเยอะกว่านี้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ บ่อแก๊สคุณเก็บแค่สองตัวเหรอ เขารู้ตัวไหมเนี่ย คุณเบลส คุณเบลสน่าจะไม่รู้ ไม่รู้ตัวนะ ต้องเก็บสามตัวนะครับ เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดนะ อ่า โอเค ทำการขยาย creep เพิ่มเติมนะครับ ส่วนตรงนี้ก็มีการย้าย Queen มาประจำณ base สามนะฮะ ก็ตรงนี้มี Queen ออกมาเพิ่มเติมจริงๆ เออ ถ้าเล่นเป็น Zerg ใน Queen ที่จะควร ลิ้นพันกันอีกแล้ว ขออภัยนะ ควรที่จะมี Queen เยอะกว่านี้นะ อย่างน้อยๆคือเอาไว้กันบ้าน เอาไว้ขยาย creep ก็ได้นะ หรือว่าถ้าเป็นในช่วงประ ถ้าเป็นในช่วงปะทะกันเนี่ยก็จะเป็นการใช้เอ่อ skill transfuse นะฮะ นี่ เอาไว้ heal นะ นะฮะ เป้าหมายที่เป็น bio นะ นั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินเขาก็ไม่บุกต่อนะฮะ ปล่อยให้สีแดงนี่ฟาร์มอย่าง chill เลยนะครับ Immortal กำลังจะมานะฮะ อ่า แล้วตรงนี้อะไรเอ่ย Twilight Council เอ๊ะ ทำไมฝั่งสีแดงมาเปิด tech ที่ base ล่างอย่างเงี้ย ทำไมไม่สร้างไว้ข้างบนนะ มันอันตรายนะ จริงๆแล้ว อืม ลง Forge นะครับ จังหวะนี้ Twilight Council มาแล้ว อาจจะเป็น Blink Stalker นะดูทรง อ่าแล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินกดเอ่อ อัปเกรดบวกหนึ่งเกราะภาคพื้นดินมาแล้วนะ กำลังมานะฮะ โอเคขยาย creep อ่า creep นี้ต้องขยายให้ต่อกันนะครับ ถ้าคุณคิดที่จะเล่นทับบกนะฮะ สำหรับฝั่ง Zerg นะฮะส่วนใครที่เป็นเผ่าอื่นก็ต้องเคลียร์นะฮะ อ่า ตรงนี้ว่าไงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอ้ Zergling หกตัวแล้วไม่มีการอัปเกรด speed ling เลย Metabolic Boost ยังไม่มานะฮะตอนนี้หกนาทีกว่าแล้ว แสดงว่าจะเน้นไปที่ Roach นะฮะดูทรงแล้ว อืมก็ดีนะจะได้เก็บทรัพยากรไว้เล่น tech Roach เต็มที่นะครับตอนนี้ Roach แล้วก็ Ravager ก็กำลังมานะ อ่า Ravager นี่ก็เป็น unit ที่เอาไว้ทำ zone control นะ แล้วก็เอาไว้ทำลาย Force Field ของ Sentry ของฝั่ง Protoss ก็ได้ด้วยนะ แต่ผมสงสัยตรงนี้มันมีทางออกได้อยู่ใช่ปะ อืมออกได้นะออกได้ แต่ไม่ควรที่จะมาสร้างฐานอัดแน่นอย่างเงี้ยแล้ว wall บ้านก็แปลกๆด้วยนะ เออโอ้โห Observer กดมาสองตัวเลยนะฝั่งสีแดง แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับอือหือ warp gate อย่างเยอะเลยนะฮะล้อมรอบ Forge ด้วยนะครับ กดอัปเกรดบวกหนึ่งพลังโจมตีภาคพื้นดินมานะฮะฝั่งสีแดงนะครับผมตรงนี้ลง pylon เพิ่มอีก สามสี่ อันเลยโอ้โหฝั่งสีแดงตังเยอะมากอะ เยอะเกินไปนะครับสำหรับผมอะ ตอนนี้ Templar Archives โอเค Templar Archives เปิด tech เอ่อ High Templar นะฮะ อันตรายนะครับสำหรับฝั่ง Zerg นะฮะตรงนี้ Forge ก็กำลังมาอีกที่หนึ่งแล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินเขา เห็นยังไงเนี่ยอ๋อเห็นอยู่แค่นี้นะ ไม่ส่งเข้าไปหน่อยเหรอครับ ก็ไม่ส่งนะโอเคตอนนี้ต่างฝ่ายต่าง สร้างกองทัพกันอยู่นะฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ก็มี Zergling Roach แล้วก็ Ravager นะฮะ แล้วก็เร่งการขยาย creep เพิ่มเติมตอนนี้ก็มาดูกันนะครับว่าใครจะบุกก่อนนะแต่ว่าดูทรงแล้วกองทัพฝั่งสีน้ำเงินนี่คือเสียเปรียบอยู่นะด้วยจำนวนนะ ไม่ใช่เสียเปรียบทางด้านจำนวนสิต้องจริงๆต้องบอกว่าเสียเปรียบด้วย damage โดยรวมโอเคตอนนี้มีมาเติมแล้วน่าจะพอบุกได้อยู่นะเคลื่อนทัพเลยนะครับฝั่งสีแดงอ้าวไหลผ่าน จ้าเอแล้วนะฮะเจอแล้วนะครับฝั่งสีน้ำเงินไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้เห็น observer หรือเปล่านะแต่ที่แน่ๆแล้วทำไมฝั่งสีแดงเขาไม่ดึงกองทัพมากัน base สามตรงนี้ล่ะฮัลโหล โอ้โหผมว่าฝั่ง ฝั่งสีน้ำเงินในกองทัพถือว่าค่อนข้างใหญ่นะ สีแดงคุณเลวิแรตคุณโอ้โหความรู้สึกช้านะฮะ ต้อง cancel นะครับเออก็ยังดีนะครับกด cancel ได้นะ ตรงนี้ warp อะไรลงมาครับ Zealot นะฮะ อย่างเดือดเลยนะครับจังหวะนี้โอ้โหไล่ตอนจนมุมเข้ามาณจุดนี้เอา Zealot ส่งไปปะทะ Roach นะครับผม ให้ Stalker กับ Immortal ยิง support อยู่แนวหลังนะครับผมจังหวะนี้โอ้โหผมว่ากันได้อยู่นะเนี่ย สุดยอดเลยนี่คือข้อดีของการเก็บตังค์ไว้เยอะๆนะฮะ <laughs> แต่ว่าต้องต้องต้องยันให้อยู่นะแล้วประเด็นคือฝั่งเตียงมันเขาจะมาเติมไหมเนี่ยยังไม่มานะฮะตรงนี้ หมดกองทัพนี้ก็คงต้องถอยโอเคจริงๆด้วยนะ Zealot พุ่งใส่เลยโอเคอ่ะเหลือ Roach อยู่สองตัวนะถ้าไม่นับ Overseer สองตัวนี้นะฮะ โอเคไปยังไงครับ Overlord บินมาอีกนะฮะ Supply Block หรือยังยังนะฮะ แต่กำลังและกำลังจะบล็อกแล้วนะฮะ โอเคตอนนี้ฝั่งสีนะเดอะทวีฝั่งสีแดงนะฮะกดอัปเกรดเกราะบวกหนึ่งนะฮะแล้วก็ damage บวกสองนะ ส่วนฝั่งสีโอ้สีน้ำเงิน ขึ้น Tech Hydra แล้วนะฮะ Hydralisk Den เพิ่มระยะยิงกับเพิ่ม speed นะฮะ speed การเคลื่อนที่นะ เดี๋ยวสักพักอาจจะได้เห็น Tech Lurker นะ อาจจะนะฮะ อาจจะ แต่ว่าถ้ามาเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันจะต้องเดือดแน่ๆนะฮะ เพราะว่า Lurker นี่เป็น unit ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อละลายกองทัพภาคพื้นดินนะฮะ อย่างที่ผมเคยพูดไว้นะ จริงๆคำพูดนี้มันไม่ได้มาจากผมนะ มันมาจากผู้เล่นท่านอื่นนะ มันเป็นผู้เล่นชาวไทยนี่แหละ ว่าแต่แต่ว่าไปแล้วก็คิดถึงนะช่วงนี้ เป็นยังไงกันบ้างก็ไม่รู้ น่าจะกลับไปเรียนทำงานอยู่นะ อ่ะ ช่างมันนะครับ เรื่องนั้นรู้แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีแดงนี่คือเละเทะนะครับผม ตรงนี้มี Zealot ไหลเข้ามานะฮะ อือหือสีน้ำเงินจะดัน เอ้ยจุ้ยจะต้านทานได้ไหมครับ ผมว่าได้อะโอ้โห แล้ว Roach มันเป็น unit ที่ไว้เคาน์เตอร์ตัว Zealot อยู่แล้วนะ พวก Zealot พวก Adept นะ unit ประเภทไรอย่างเงี้ย เรียบร้อยครับน้ำเงินบุกคืนเลยนะจังหวะนี้ แล้วสีแดงเขาไม่มีอะไรกันบ้านด้วยนอกจาก Archon ตัวเดียวนะฮะแต่ว่าโอ้ไม่เป็นไรครับเขา warp Zealot ลงมาเติมได้นะจังหวะนี้ warp ลงมาแล้วก็พุ่งใส่เลยนะฮะ แล้วประเด็นคือตอนนี้ damage ฝั่งสีแดงบวกสองไปแล้วนะฮะ ในขณะที่ฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยเขาบวกบวกหนึ่ง melee อ้าวชิบหายสิครับ อย่างนี้ Roach มันไม่ได้เอฟเฟกต์นะฮะเนี่ย โอ้โห Roach เนี่ยถ้าจะอัปเกรด damage ต้องอัปเกรดอ่า missile attack นะฮะ อ่า ตรงนี้ base สี่อ้าวสีแดงเห็นแล้วนะครับ ส่ง Zealot วิ่งมาตายเมื่อกี้นะฮะ โอ้โห โอ้ ไม่ใช่มีแค่ Zealot นะฮะ มี Observer ด้วยนะครับสองตัวยืนข้างกันลอยเอยบิน เออ นั่นแหละ อยู่ข้างๆกัน เออ ได้เป็น Protoss เนี่ยต้องขยันสร้าง Observer นะไปประจำจุดตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้นะ เหมือนกับที่ฝั่ง Zerg เขากระจายตัว Overlord อย่างนี้แหละนะฮะแต่ประเด็นคือไกลไปไหมนะฮะ อ่ะ ตรงนี้ว่ายังไงครับ Warp Prism มาแล้วนะครับ Immortal ก็กำลังตามมานะ เราอาจจะได้เห็น Immortal Dancing นะ Immortal Kiting ประมาณนั้นแหละ ตรงนี้ไว้ครับ High Templar ลงมาเพิ่มเติมอย่างเยอะเลยนะ แต่ไม่มีการ Research Psionic Storm นะครับ เป็นที่ชัดเจนว่าอาจจะเล่นแค่ Archon นะตอนนี้โอ้โห เร่งอัปเกรด อืม ฝั่งสีแดงนี่ ขยันมากเลยนะในการอัปเกรดนะฮะ ตอนนี้กดอะไรมา Plasma Shield บวกหนึ่งนะ แล้วก็ damage บวกสามนะครับ ภาคพื้นกองทัพภาคพื้นดินนี่คืออลังการมากเลยนะ เน้น damage นะ ไม่ได้เน้นเกราะนะ ในขณะที่ฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยเพิ่งจะกดอัปเกรด Missile Attack มานะครับ พลังโจมตีเอ่อระยะไกลนะ พวก Roach พวก Hydra อย่างนี้นะฮะอ่า ตรงนี้ว่ายังไง สร้างกองทัพเพิ่มนะครับอุ้ยแคร็กตัวตัวผู้ด้วยนะเนี่ย ว้าว ฝั่งสีน้ำเงินก็ยังคงเล่น tech เอ่อไม่ใช่ tech เล่น composition เดิมนะฮะ Ling Roach Ravager นะฮะ แล้วก็มี Hydra ตามมาด้วยนะ โอเค เมื่อกี้มีอาการกระตุกนิดหน่อย เกิดอะไรขึ้น โอเค ฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ ยิงหินเปิดทางณจุดนี้เลยนะครับ ส่วนฝั่งสีแดงตอนนี้กองทัพก็ โอ้โห มีแต่ Archon กับ Zealot เอ่อ ถ้าด้วยอัปเกรดเนี่ยอาจจะไหวอยู่นะฮะ แต่ว่า จำนวนมันจะสู้เขาได้ไหมประเด็น ประเด็นคือฝั่งสีน้ำเงินนี่มีทั้ง Hydra ทั้ง Roach แล้วสามารถทำ kiting หนีตัว Zealot ได้นะ ถ้า Zealot มันติด cooldown charge อยู่นะ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยอาจจะต้องเอา Zealot ไป tank แล้วก็ Archon ตามนะ แล้วก็เอา Immortal ยิงอยู่แนวหลัง แล้วก็ใช้ Warp Prism ในการรับส่ง Immortal นะทำ kiting นะ kite ที่แปลว่าว่าวนั่นแหละเออนะฮะเผื่อใครถามนะครับว่า kiting นี่คือเขียนยังไงนะฮะ หรือไม่บางคนเขาก็จะใช้คำว่า dancing นะ เพราะว่าลักษณะมันเหมือนกับการเต้นนะ <laughs> โอเค ตรงนี้ อู้ ฝั่งสีแดงมาขยาย base สี่ตรงนี้เลยนะ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้บ่อแก๊สม่วงนะ เดาว่าน่าจะเป็นแก๊ส Terrazine นะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเขียนว่า Vespene นะ น่าจะเป็นแก๊ส Vespene ผสม Terrazine นะ มันก็เลยออกสีม่วงๆนะ <laughs> ประมาณนี้ เอ้ย จะปะทะกันแล้วนะครับ ตรงนี้ จ้าเอเรียบร้อย Warp Prism ขึ้นมาบนนี้กลางเลยนะฮะ ทำตัวเป็นอ่า pylon นะฮะ ไม่ได้นะครับถ้ามากลางตรงนี้แตกนะครับ เอามี Hydra ลงมาอีกนะครับ Warp Prism บึ้มไปแล้วนะจังหวะนี้ แต่ตรงนี้ว่ายังไงเนี่ยอย่างดุดุเดือดเลยฮะ Immortal โอ้โห ไม่ไหวนะครับผม เฮ้ย เดี๋ยว Immortal อยู่ตัวหนึ่งอู้ เอา Archon มาเป็นตัว tank กับ Zealot นะฮะ เป็น composition ที่ดีมากเลยนะในการเล่นสู้กับฝั่ง Zerg นะฮะ แล้วแล้วประเด็นสำคัญคืออย่าลืมนะครับว่า damage เขาบวกสองแล้วนะฝั่งสีแดง แล้วบวกสามนี่กำลังจะเสร็จด้วยนะ แล้ว Archon นี่มันเป็น unit anti bio อยู่แล้วนะฮะ คือเป้าหมายที่ติด tag bio เนี่ยจะได้รับ damage เยอะมากนะครับ ซึ่งตอนนี้นี่เจอ Infestor โยน Fungal ใส่แล้วยังไงครับ Zealot พุ่งไปฟันแตกแล้วนะฮะ ตรงนี้ Roach วิ่งมาเติมกี่ตัวก็ตายหมดนะฮะตรงนี้ ยังไงครับ Infestor มาอีกแล้วนะครับ อือหือบึ้มไปนะฮะ โอ้โห แต่ฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้กด Hydra มาอีกแปดตัวนะฮะ จะทันไหมฮะ ผมว่าไม่น่าทันนะครับจังหวะนี้ โอเค Evo แตกหนึ่งแตกสองเข้า base สองไปได้แล้วนะครับ จี จี ครับ ดูทรงแล้วนะฮะ ไม่น่าไหวนะครับของฝั่งสีน้ำเงินนะ จังหวะนี้ อือหือ กะจะสร้างป้อมนะฮะ ไม่ทันนะครับ Hatch แตกบึ้มเรียบร้อยครับผม Hydra ออกมาแตกอ้าวไข่อันนี้ยังสร้างไม่เสร็จเลยนะฮะ ไปแล้วนะครับ Roach Warren ไปแล้ว Hydra กำลังจะตามไปนะฮะปิด tech เลยครับ เรียบร้อยครับ จี จี ไม่ไหวนะครับ ตรงนี้ โอ้โหฝั่งสีน้ำเงิน สร้าง Evo Chamber ขึ้นมาเพื่อ wall บ้านนะฮะ ตรงนี้มี Observer ลอยลำอยู่แล้วในมุมมองของฝั่งสีน้ำเงินมองเห็นอะไรยังไงครับ อย่างนี้นะ โอ้โห มองไม่เห็น Observer ด้วยถ้าไม่สังเกตนะ ตรงนี้มี Zealot ขึ้นมาด้านบนแล้วตรงนี้ยังไง Hydra อยู่ข้างล่าง เอ้า Roach ก็อยู่ข้างล่าง โอ้โห ถ้าเข้ามาตรงนี้นี่เจอ Archon กับ Immortal ยิงนะฮะ เรียบร้อยครับ แล้ว Archon นี่มันยิงกระจายด้วยนะครับผม area damage นะฮะ เนี่ยเรียบร้อยครับ แตกนะฮะ อย่างที่ผมบอกครับยังไงก็ต้อง จี จี ฮะ กด Zergling มา ยี่สิบ นี่คือไม่น่าไหวนะ โอ้โห ฝั่งสีน้ำเงินนี่คือแบบพยายามมากนะครับผม ไม่ได้กดยอมแพ้เลยในขณะที่ฝั่งสีแดงนี่ก็เก็บแร่ชิวๆนะฮะยังไม่มีไม่ไม่ได้กด production เพิ่มเติมเลยนะ ตรงนี้ไว้ครับ Lair กำลังจะตามไปนะฮะ Hydralisk Den โอ้โห แอบมาสร้างไว้ตรงนี้ด้วย เพื่อความปลอดภัยนะเนี่ย ตรงนี้ ปิด tech Lair เรียบร้อยครับผม tech tier สองไปแล้วนะฮะไม่สามารถสร้างได้นะครับ แล้วก็ โอ้โห spawning pool Spawning Pool นี่ถือว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่สำคัญนะครับ เพราะว่าเป็นตัวเปิด tech เริ่มต้นเลยนะครับอืมเนี่ยคือแตกไปแล้วแล้วก็ชิบหายไว้วอดนะ ตรงนี้ Infestation Pit บึ้มไปแล้วนะครับผม ตอนนี้รู้สึกว่า tech ฝั่งสีน้ำเงินนะโอ้โห อะไรเนี่ย วางป้อมรอบฐาน tech ฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้นี่มีอยู่แค่ Hydralisk Den นะฮะโอเค แล้วก็จะมี Lurker Den ตามมาด้วยนะฮะว้าว แล้วตรงนี้อะไรลงป้อมเพิ่มเติม shield battery นะฮะโอ้โห ไล่เคลียร์ทุยลิ้นพันกันอีกแล้ว ขออภัย ไล่เคลียร์ฐานเลยฮะ ตรงนี้ base สามนะครับผม อันนี้อะไรเนี่ย คุณมาลง hatchery ตรงนี้ทำไมครับเนี่ย ค่อยๆหายไปทีละป้อมนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินนี่เขาก็สู้สุดใจจริงๆนะคุณเบลส โอ้โห บึมไปอีกนะครับ สีแดงเขาเห็นหรือยังว่าแอบมาสร้าง อ้าวเห็นอยู่นะฮะ โอเค แล้วยังไงนะครับ นิ่งเงียบเลย อืม สร้าง Archon มาเพิ่มอีกสี่ตัวห้าตัวนะฮะ อ่า ราคาในการสร้าง Archon เนี่ยมันจะแปรผันไปตาม อ่า unit ที่ใช้ในการรวมร่างกันนะ อืม ใช้ High Templar สองตัว Dark Templar สองตัว หรือว่า High กับ Dark รวมกันนะฮะ อืม แล้วแต่ราคานะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จเลยฮะ บึ้มไปแล้วฝั่งสีน้ำเงินเขาเล่นอะไรเนี่ย เกมยืดเยื้อเหรอฮะ โอ้โห อืม ประเด็นที่สำคัญเลยนะที่ทำให้ฝั่งสีแดงเนี่ยพลิกกลับมาได้ขนาดนี้นี่คือสีน้ำเงินเขาไม่เข้าไป harassment นะ เขา harass แค่ช่วงแรกนะ ตรงที่ส่งไอตอนที่ส่ง Zergling เข้าไปอ่ะ นั่นแหละครับ แล้วก็ไม่ทำอะไรอีกเลยนะ ปล่อยให้ฝั่งสีแดงนี่เก็บตังฟาร์มสร้างกองทัพจนยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้นะ สุดท้ายตัวเองก็ต้อง จี จี ไปนะ ฝั่งสีน้ำเงิน โอ้โห ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณเลวี่แรดฝั่งสีแดงนะฮะ โอเคครับสำหรับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ